สวัสดีครับ อยู่กันใน Path of Exile 2 นะครับ ในคลิปนี้จะมาอัปเดต build ของ Witch Hunter นะครับ หรือใครที่เล่น Mercenary อยู่เนี่ยก็มาลองดู build เอาไปปรับเอาไปลอกกันได้เนาะสำหรับทางฝั่งของ Mercenary ช่วงกลางเกมนะครับเลเวล สี่สิบ ปลายๆ นั่นเองเนาะเดี๋ยวคลิปนี้มาติดตามกันครับ ก่อนจะเริ่มกันนะครับ ยังไงขอฝากร้านสปอนเซอร์ด้วยนะครับ Red Potion Game Center นะครับให้บริการรับเติมแต้มเกม Path of Exile ราคาถูก ทักไปสอบถามราคาและแพ็กเกจโปรโมชั่นต่างๆกันได้นะครับสำหรับใครที่อยากได้แต้มมาใช้ปลด skin สวยๆ งามๆ เหล่านี้นะครับ หรือใครจะไปซื้อคลังอัปเกรดแพ็คเป็นตัวเสริมอะไรต่างๆ ก็ราคาถูกกว่าเราตัดบัตรเติมเองนะครับ ก็ขอฝากกันเอาไว้ด้วยเนาะกับร้าน Red Potion โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมเล่นจบสาม act แบบปกตินะครับกำลังเพิ่งขึ้นอ่า Cruel เนาะก็มันต้องเล่น Cruel อีกรอบหนึ่งใช่ไหมอันนี้เพิ่งขึ้นมาเลยนะครับ ก็เลยมาอัปเดต build ให้คิดว่าตอนนี้น่าจะพอเรียกได้ว่าเราเข้าสู่กลางเกมแล้วนะครับ ก็เลเวลของผมตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบแปด หลายๆคนอาจจะเล่น จบอ่าสาม act แรกที่เลเวลน้อยกว่าผมนะ เพราะว่าผมเน้นติดเล่นแช่อยู่ map เดิมนานนะครับ <laughs> คือแต่ละ map นี่แบบผมไถทั่วทุกซอกทุกมุมตลอดเลยครับเลเวลมันก็เลยขึ้นมาเยอะประมาณนี้ไม่อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าจบกันเลเวลเท่าไหร่นะครับสำหรับรอบแรก แล้วก็อ่า stat ก็แน่นอนนะครับสำหรับอ่า mercenary พวกเราเนาะก็จะเป็น strength dex นั่นเอง ก็อัพให้มันใส่ของหรือว่าอัพ skill ต่างๆ ได้ skill เนี่ยหลังๆ เมื่อเราอัพเกรดไปแล้วมันจะต้องการค่า status ที่สูงขึ้นเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้น build ในตัวเราก็จะต้องปรับต้องเพิ่ม stat กันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อ่ามาดูเรื่องของชุดกันก่อนเนาะ ที่ถามกันเข้ามาเยอะจะเป็นในเรื่องของอาวุธครับ ก็อาวุธเนี่ยผมใช้ของเลเวลสามสิบสามนะครับไอ้เจ้า Bombard Crossbow เนี่ยใช้มายาวเลย ก็แนะนำว่าให้ไปซื้อครับจบจบดีราคาแค่ประมาณหนึ่ง Exalt เท่านั้นเนาะไปดูตรง trade ในเว็บได้เลยนะครับ ก็หาให้ได้ Increase Physical Damage เยอะๆนะครับ ของผมนี่อยู่ที่ เก้าสิบ แล้วก็บวก Level All Projectile Skill นะครับของผมใช้อยู่ที่บวก สาม อันนี้ผมคิดว่าใช้สักบวก สอง ขึ้นไปกำลังดีนะ ใช้บวก สอง ได้ครับบวก สาม ของผมเองใช้บวกสามเนี่ยปัญหาที่เกิดก็คือ mana มันหมดไวมากนะอืมเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องนี้นะครับ ใช้สักบวก สอง ผมคิดว่าน่าจะกำลังดีนะ ลองหากันดูเนาะให้มันได้ราคาถูกๆหน่อยนะครับ สักหนึ่ง Exalt หรือสอง Exalt ก็พอไม่ต้องไปซื้อแพงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมีอีกขั้นหนึ่งให้เราเปลี่ยนในเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีเนาะก็นี้ผมใช้ยาวเลยครับ Burst Boss โหดมาก อันนี้อันเดียวแบก damage ไว้หนักอยู่นะครับ ประมาณนี้ส่วนชุดเหมือนเดิมนะครับ มีอะไรก็ใส่ใส่ไปผมไม่ได้ อ่าไม่ได้ขัดอะไรมากนะครับเนี่ยก็ใส่ของพวกชุดเลเวลสามสิบสาม เสื้อยังใส่เสื้อ unique อันนี้อยู่เลยครับ ใช้มายาวเลยนะไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวไอ้เจ้าการลุย Cruel รอบนี้ผมจะเริ่มเปลี่ยนของแล้วครับ เรียกได้ว่าชุดก็เอาเท่าที่หาได้นะครับเออก็เน้น stat ตามที่เราต้องการนั่นแหละเอาให้ได้ strength ได้ dex เนาะได้เลือดได้ mana นะครับเอา regen mana ด้วยถ้ามีก็ดีเนาะแถวๆนี้นะครับอ่ะ ของเนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับอัพเรื่อยๆหลักๆให้ความสำคัญกับอาวุธแล้วก็มีสร้อยสปิริตอ่ะเดี๋ยวนี้จะไปพูดถึง skill เนาะของผมในสร้อยเนี่ยเป็นบวก ห้า R บวก สิบห้าสปิริตนะครับแล้วก็มีใน orb ข้างล่างเป็นบวก สามสิบหกสปิริตด้วย ก็คือสปิริตเนี่ยเราจะต้องใช้ในการ ใช้กับ skill aura เนาะจะต้องมีค่าสปิริตที่เยอะหน่อยนะครับอ่าประมาณนี้ เรื่องของสวมใส่จบเนาะทีนี้มาดูเรื่องของ skill กัน ก็ถามกันเข้ามาเยอะว่า skill เออเมื่อไหร่จะได้แบบเจาะรู gem ที่สาม gem ที่สี่เล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละเดี๋ยวมันก็ได้เนาะเนี่ยผมเจาะมาสามรูแทบจะทุกอันแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวก็คง drop สี่แล้วๆนี้แหละอันนี้มันจะเป็นไปตาม progress ของตัวละครครับเลเวลเราเยอะเราเล่นผ่านไป act หลังๆเดี๋ยวมันได้มาเองนะครับมันไม่มี fix ตายตัวว่าเอ้ยต้องรอไปตีบอสไปฟาร์มตัวนี้เท่านั้นถึงจะ drop มันไม่ใช่อย่างนั้นเนาะมัน drop จากมอนดื้อๆนี่แหละเมื่อมอนเลเวลสูงๆตัวเราไปเลเวลสูงๆเดี๋ยวมันได้เองนะครับแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูบิวกัน ก็นี่ skill ออร่าผมติดแดงเลยนี่ อืมอันนี้คือผมอัพเลเวลเพิ่มแล้วครับแล้วคือเปลี่ยนของมาใส่ของที่ dex ไม่ถึงให้ดูเห็นไหมอันนี้จะมีเรื่องพวก skill ออร่านี่แหละที่มันมีความสำคัญคือถ้า stat เราไม่ถึงก็จะมีปัญหาเรื่องนี้แต่ตอนนี้ของที่ผมทำปัจจุบันนะคือมันใส่ถึงแล้วนะอันนี้คือเปลี่ยนมาใส่ของชุดที่ใช้เล่นจบให้ดูมันก็เลยไม่ถึงนั่นเองเนาะอ่ะก็ออร่าไฟฟ้านะครับก็อัพมาสามแถวอ่ะให้ดูกันเนาะ ออร่าไฟฟ้าก็อันนี้เดิมๆในคลิปที่แล้วเลยครับก็เป็นไฟฟ้ายี่สิบห้าเปอร์ อันนี้เป็น อีกเหมือนกันนะครับเป็นซ้ำเป็น Element Focus เข้าไปแล้วก็อันนี้เป็น อ่าตีแรงขึ้นครับแต่ว่าระยะแคบลงเนาะอ่าก็คือใส่สามอันนี้นะครับแล้วก็ผมเพิ่งอัปเกรดเป็นในเจ้าอันนี้มาอีกออร่าหนึ่งครับก็คือ Charge Scavenger อ่ะก็เมื่อทำ พลาดนะครับใส่ศัตรูนะครับก็ไอตัว crossbow ของเราครับมันจะ reload กระสุนได้ฟรีมั้งหรือไม่ต้อง reload นี่แหละก็เลยติดๆห้อยๆมาเอามาเปิดใช้ ใช้สองท่านี้กับการเล่นไอ้เจ้าใส่พวก gem พวกนี้ก็คือค่าสปิริตต้องมีนะเห็นไหมว่า gem มันเนี่ยครับมันใช้สิบห้าสปิริตตอนแรกผมไม่ได้ใส่นะอันนี้ผมปล่อยล้นๆเลยแต่ว่า คือค่าสปิริตค่าสปิริตของผมตอนนี้มันเริ่มเหลือเออก็เลยแบบอ่ะใส่ใส่หน่อยก็ได้ก็เลยกดกดใส่มาครับ gem มันเริ่มล้นแล้ว อืมอันนี้ยังไม่รู้จะใช้ gem อะไรดีนะไอ้เจ้า Charge Scavenger เนี่ยไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะครับเอาแค่อันนี้ pure ๆก่อนก็โอเคอยู่นะเอออ่ะสำหรับออร่าทั้งสองท่าผมใช้แบบนี้เนาะ ทีนี้ก็มาว่ากันด้วย skill ครับก็เดิมทีของเราเนี่ย build อ่า mercenary ยิงระเบิดเนี่ยมันก็จะเป็นกระสุนแก๊สกับ เอ้ย เขาเรียกกระสุนแก๊สไประเบิดสิเนาะระเบิดแก๊สกับระเบิดไฟถูกไหมเล่นเหมือนเดิมนะจริงๆแล้วเนื้อหาหลักๆของเราเนี่ยหัวใจหลักของเราแม่งเล่นเหมือนเดิมครับก็คือโยนระเบิดแก๊สโยนระเบิดไฟยิงตุ้ม ด้วย explosive shot ยังเหมือนเดิมนะเพิ่มเติมก็คือจะมีเรื่องของ R gem นั่นแหละที่เราเพิ่มมาเปลี่ยนขึ้นมาเนาะแล้วก็ skill เสริมที่เอามาเล่นแก้เบื่ออ่าเดี๋ยวจะไปเจาะลึกให้ดูผมมีใช้ Oil Grenade เป็นหลักนะครับช่วงนี้อันนี้คือ skill แก้เบื่อนะในการจะ burst damage หลักๆทำเหมือนเดิมนะก็คือแก๊สกับไฟ แล้วก็ตุ้มนะครับไอ Oil Grenade เอามาเล่นแก้เบื่อนั่นแหละเอามาเล่นขำๆนะแล้วก็ Flash Grenade ในบางสถานการณ์ท้ายๆอาจจะได้ใช้ครับก็เอาไว้กันตาย แต่ละ Flash Grenade เนี่ยก็จะเหมือนบิวตอนต้นเกมที่บอกไปครับปาเพื่อให้มอนมันตีเราไม่โดนตอนเราโดนลุมครับเอาไว้กันตายแล้วก็เป็น damage physical ที่จริงๆแล้วมันก็แรงนะอืมก็ผมอัพควบคู่กันมาครับแต่ไม่ได้เล่นเห็นปะรู gem ในถอดออกหมดเลยไม่ได้ใช้ครับตอนนี้ ก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาไล่กัน Explosive Shot นะครับ skill หากินของเราก็จะเหมือนเดิม อันนี้ผมเพิ่มเติมคือผมมี reload ไว้ หกสิบ เปอร์ครับ อันนี้เหมือนจะเป็น gem level สามมั้ง เออเป็น support gem level สามหรือเปล่า เดี๋ยวเช็คให้ครับ นี่ ก็ถ้าใครยังไม่ drop ก็ซื้อเอาก็ได้นะ ใครที่แบบเล่นๆอยู่เนาะมันมันเขา drop กันเกิดแล้วคนที่เขาเล่นเองเกมครับเขามีขายในราคาไม่กี่ Exalt แล้ว ซื้อมาก็ได้นะ ใครต้องการจะใช้ไอ้พวกของเลเวลสามอันนี้เนาะ Explosive Shot เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งครับ มีไหม นี่อ่ามันอยู่ใน Explosive Shot ครับ เป็น Support Gem ขั้นที่ สาม นะ Nimble Load เออนี่คือผมก็ปลดมา มันทำให้เรายิง Explosive Shot ได้ต่อเนื่องขึ้นมาก ๆ ครับ ช่วยได้เยอะ อันนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่ถ้าใครยังไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ก็เอาใน skill tree มาใช้ไปก่อนก็ใส่อย่างอื่นไป อันนี้แล้วแต่ความต้องการเนาะอ่ะ ไปดูกันต่อ ก็อันนี้เป็น Ignite ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยิงแล้วติด Ignite แล้วก็หมดแล้วอืมอันนี้เป็น cri นะครับ อันนี้ก็คืออ่าเมื่อเราไม่ได้ยิงไประยะเวลาหนึ่งเนี่ยค่า cri rate ของเราจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะฉะนั้นก็คือถ้านานๆยิงที นัดนั้นที่เรายิงออกไปจะติด cri เสมอเอออันนี้ผมจะเอาไปเล่นคู่กับ buff ของธนู นี่ ช่องมาเหลือนี่ผมเลยแบบ skill ของ Class เราเองไม่รู้จะเล่นอะไรครับ ผมเลยไปเอาของธนูมาครับ Sniper Mark อันนี้มันอยู่ในของธนูเลยนะ ก็คือเป็น debuff ที่แปะใส่หัวมอน อันนี้คือจะเอาไว้ burst boss กับมอน elite ต่างๆครับ แปะแล้วมันจะอยู่ระยะเวลาหนึ่งศัตรูที่มี mark ที่อยู่บนหัวครับ จะโดน damage critical จากเราแรงขึ้นอย่างตอนนี้ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ที่เลเวลเก้าอ่ะ ก็ประมาณนี้ผมเลยอัพอันนี้มาเล่นขำๆครับ แล้วก็ติด support gem ของเขามาเองด้วยก็อ่า skill อยู่นานขึ้น สี่สิบ เปอร์แล้วก็มีโอกาสที่จะกดใช้ได้เลยอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยอืมเพราะมันมี cooldown นานอยู่ครับสำหรับอันนี้ หก วิอ่าอันนี้บอกเอาไว้คร่าวๆนะครับ ผมเล่นอย่างนี้อยู่เนาะแล้วก็ไอ้เจ้าป้อมปืนบาลิสต้าของเรานะครับยังใช้อยู่ก็คือเอาไว้วางล่อมอนเหมือนเดิมนั่นแหละ มีเพิ่มเติมคือได้ add-on วางไวมา อันนี้อ่ะ Ancestral Urgency ครับ จะวางพวก skill สายโทเทมทั้งหลายเร็วขึ้น แปดสิบ เปอร์ คือของเดิมพอเราเราวางเนี่ยคือมันเสียเวลายืนวางอยู่แป๊บหนึ่งอัพอันนี้มาเล่นครับ ก็คือวางกดปุ๊บวางปั๊บเลยครับ ดีมากๆสำหรับอ่าปืนหน้าไม้อันนี้ ที่เหลือก็น่าจะเหมือนเดิมครับ เป็นเพิ่ม Physical Damage แล้วก็อันนี้เป็นเมื่อศัตรูมารุมตีป้อมปืนเราอยู่ใกล้ๆป้อมปืนเราจะยิงแรงขึ้นนะก็ติดอันนี้มาเล่นนะครับ แล้วก็มากันที่ skill หากินพวกเราครับ Gas Grenade เหมือนเดิมนะ อันนี้คือพิษแรงเนาะแล้วก็พิษทำลายเกราะ อันนี้ผมเพิ่มเติมมาก็คือเป็น stun build up เออคราวนี้ย้ายมาใส่ไว้ที่พิษนะครับ เพราะว่า skill อื่นสล็อตเต็มแล้ว เดี๋ยวรอปลดช่องที่ สี่ ได้ อันนี้ผมน่าจะเอาไปใส่ที่ไอ้เจ้า Explosive Shot เหมือนเดิมนะ ยิงเอาไว้ยิงทำ stun นะครับ แต่ตอนนี้คือสล็อตมันเต็มอยู่ก็เลยเอามาใส่ที่พิษไว้ก่อน ก็ช่วยได้อยู่นะเห็นผลอยู่ครับ มันนับหมด ตอนติดพิษ ตอนพิษระเบิดก็นับหมดครับ stun build up ได้สูงขึ้น แล้วก็มาที่ Oil Grenade อันนี้ skill เอามาเล่นขำๆ ก็เป็นลด cooldown ครับ เพราะว่าท่านี้ cooldown นาน เออสำหรับไอ้เจ้าระเบิดน้ำมันเนี่ย cooldown มันนานนะครับ แล้วก็ขยายพื้นที่ กับ slow อ่าศัตรูที่โดนระเบิดน้ำมันจะ slow ครับ ก็ใส่มาขำๆเลย ซึ่งไอ้สาม support gem อันนี้ครับ ถ้าผมเล่นระเบิดแฟลชใช่ไหมผมก็จะย้ายมาใส่หมดเลย ก็คือจะสลับใช้กันระหว่าง Oil Grenade กับ Flash Grenade เนาะอ่านี้บอกไอเดียในการเอา skill มาเล่นนะครับ และมาที่ Explosive Grenade นะครับ ตรงส่วนนี้ผมมาแทรกใส่ทีหลังนะ ก็เมื่อกี้ลืมอธิบายไปเนาะเพราะ Explosive Grenade ใช้อันนี้ใช้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือมีระเบิดเยอะขึ้น แล้วก็ตรงนี้เป็น damage ไฟแบบพิเศษ add เข้าไป ยี่สิบห้า เปอร์นะครับ อันนี้เป็น skill นี้จะไม่สามารถทำ Ignite ได้ แต่ว่ามันจะแรงขึ้น สามสิบ เปอร์ อันนี้ผมจะเอามา combo คู่กับ Explosive Shot นะครับ Explosive Shot ของเราเนี่ยจะมีเป็น Ignite อยู่อ่ายิงโอกาสติด Ignite เพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็โยนระเบิดใส่ตามทีหลัง จริงๆ ก็ตอนที่สู้กับบอสมันก็จะเป็นแบบ spam spam ไปเรื่อยๆเนาะ ก็เลยผมก็เลยคิดว่าติด Explosive Shot เอาไว้ แบบมี Ignite เอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วระเบิดเนี่ยเราโยนทีหลังอยู่แล้ว อืม ก็แถวๆนี้นะครับสำหรับอ่า combo ตรงนี้ ตรงนี้ก็เอาไปปรับได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ตายตัวเนาะ ลองดูว่าใครคิดว่าเฮ้ย skill นี้ใช้บ่อยกว่า skill นี้ควรเป็นอย่างนี้ก็ลองเอาไปปรับแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมใช้ประมาณนี้อยู่ ก็เล่นมายังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็ดูโอเคอยู่เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู skill tree กัน ก็อัพต่อยอดมาจากของเดิมเนาะ ผมจำไม่ได้แล้วคลิปต้นเกมผมทำผมอัพไปทางไหนเนี่ยผมรียับเลย <laughs> นะครับ มาดูกัน ก็ไล่เรียงลงมาตรงทางขวาล่างตรงนี้เหมือนเดิมเนาะ ก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเหมือนเราจะมีอันนี้ไว้นะในในคลิปของช่วงต้นเกมเนาะ อัพอันนี้เต็มนะครับ เพื่อเอา damage หลักๆเลยนะเอา damage นะครับ แล้วก็นี่ผมแอบห้อยมาทางขวาตรงนี้นิดนึงครับ เอาไว้ปิดมอนตอนเลือดน้อยกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในตรงนี้คือจะโจมตีใส่มันได้แรงนั่นเองเนาะ แล้วก็ skill class ของ Witch Hunter เองก็ผมใช้เป็นอันนี้นะครับ กาชา damage ตอนเลือดมอนเต็มหลอด จะสุ่มลดเลือดมอนเลยครับ ระหว่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สามสิบเปอร์เออก็ติดอันนี้มา อันนี้เอาจริงๆมันสังเกตยากนะ คือปกติถ้าเป็นมอนธรรมดาเรา burst มันหายหมดฝูงเลยแล้วครับ แต่กับบอสจะพอเห็นผลหน่อย ก็อัพเป็นอันนี้มานะครับ เพราะ point ตัวนี้มันมีเป็นสี่ point แล้วไว้เดี๋ยวว่ากันต่อในอนาคตว่าจะรีไปเล่นอย่างไรต่อนะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ลงมาข้างล่างกันต่อนะครับ แล้วก็ตรงนี้อัพมาให้ได้ตัวของระเบิดเพิ่มเนาะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับระเบิดนะครับ ระเบิดกว้าง ระเบิดแรง ระเบิดไว ระเบิดเพิ่มอะไรพวกนั้น แล้วก็ผมจะไหลมาตรงนี้ อ่ะ อันนี้คือมันได้วิ่งเร็วเป็นทางผ่านนะครับ เมื่อเราเคลียร์มอนได้วิ่งเร็วนิดนึง สิ่งที่เราอยากได้ก็คือสำหรับช่วงกลางเกมก็คือเจ้านี่ครับ สี่สิบ increase crossbow reload speed จะทำให้เรา reload เจ้า explosive shot ได้ไวขึ้นมากๆ ก็อัพมาถึงตรงนี้ให้ได้ครับ แล้วทางฝั่งนี้ที่คู่กันมันเป็นระเบิด อ่า อันนี้จะลดระยะเวลาของระเบิดให้ระเบิดได้ไวขึ้นในกรณีที่เราไม่ยิง ถ้าเราไม่ใช้ explosive shot ยิงออกไปครับ ระเบิดมันจะระเบิดเองเนาะได้เร็วขึ้น อ่า ก็อัพขึ้นไปครับ ประมาณนี้ ส่วน Jewel ตรงนี้ก็แล้วแต่นะ มีอะไรก็เอามาใส่ละกันของผมวันนี้ใส่เป็น อันนี้ drop มาเองครับฟลุกก็เลยใส่มา Projectile Damage Mana Recovery from Flask แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเออดูเอา Jewel ตอนนี้จะมีสองรูผม drop มาเองหมดเลยครับ ก็เอามาใส่ไว้อืมใครไม่มีเหมือนเดิมไปซื้อได้ครับ ไปหาซื้อบนเว็บเอาก็ได้นะ ไอ orb อะไรแบบนี้ครับ ราคาอันละน่าจะหนึ่ง Exalt ไม่เกินหรอกนะครับ ขายกันไม่แพง หรือหรือเรียกว่าแพงก็ไม่รู้นะหนึ่ง Exalt ก็ใส่ใส่ไปเนาะเพราะอัพทางผ่านมันเป็นรูว่างๆอยู่ครับ ก็หาอะไรมาใส่เอาอ่ะหลักๆคือสองตรงนี้เนาะแล้วก็ไหลลงมาต่อข้างล่างครับ ตอนนี้บิวล่าสุดของผมตอนนี้อยู่ที่ตรงนี้ก็จะเป็น Damage Crossbow นะครับเพราะผมเล่นยิงเป็นหลักด้วยเนาะยิงระเบิดนะครับอ่า Damage Crossbow นะตรงนี้เป็นมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะไม่เสียลูกหน้าไม้ของเรานะครับทำให้ไม่ต้องมา reload กระสุน Explosive Shot กันบ่อยๆ นั่นเอง แล้วก็ตอนนี้กำลังลามปามมาที่ระเบิดต่อครับเออแล้วก็วนๆอยู่แค่นี้แหละระเบิดแรงยิงแรงยิงเร็ว คิดว่าเดี๋ยวผมจะอัพขึ้นมาที่ตรงนี้ครับเอา speed กันต่อ ตรงนี้มันเป็น cri คิดว่าน่าจะไม่อัพนะสำหรับผมเองนะจะต้องรอดูอารมณ์อีกทีหนึ่งตอนนี้เป็นเพิ่ม cri rate แล้วครับเพิ่ม cri rate cri rate แล้วก็ได้ cri dam เพิ่มที่อันสุดท้ายแต่คิดว่ามันอัพมาตั้งสาม point มันเปลือง เพราะว่ามันมีผลกับตอนแค่ใช้ crossbow เท่านั้นนะผมไม่แน่ใจว่าระเบิดมันนับหรือเปล่านะอืมผมเลยคิดว่าน่าจะไม่อัพผมจะไปเอาทางพวก attack speed แทนแล้วแต่ตอนนี้ว่าจะขึ้นมาแถวๆนี้ครับเอา attack speed กับมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูติด blind ครับศัตรูจะได้ตีเราไม่โดนน่าจะช่วยได้เยอะอยู่ครับในตอนที่เราโดนลุมเนี่ยว่าจะมาอัพ node กลมๆตรงนี้อืมแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันต่อในช่วงท้ายเกมอีกทีนะว่าตัว skill tree ของผมจะออกไปในรูปแบบไหนเนาะตอนนี้คือเริ่มอยากได้พวกความคล่องตัวครับแบบวิ่งแล้วแบบโยนระเบิดยิงไวๆจะได้รีบเอาตัวรอดจากการที่โดนมอนวิ่งใส่หลังๆมอนวิ่งใส่เร็วมากอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ skill tree ล่าสุดเนาะแล้วเดี๋ยวไปดู gameplay กันว่า build ที่ผมจัดไว้ที่เล่นจบอ่าสาม act รอบแรกมาเนี่ยเราเล่นประมาณไหนนะครับอ่ะก็มาดู build แบบ basic ดั้งเดิมพวกเรากันก่อนเนาะก็โยนแก๊สโยนไฟยิงตุ้มเฮ้ยลืมใส่ลูกปืนมาอ่ะก็จะเป็นโยนแก๊สโยนไฟใช่ไหมแล้วก็ยิงอ่ะก็คือยังเล่นแบบเดิมได้อยู่นะครับยังมีประสิทธิภาพที่สูงมากๆอยู่นะครับในการเคลียร์มอนเนี่ยมันเหมือนเดิมเลยแต่คือเราเล่นอย่างนี้มาตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วไงสำหรับผมนะผมเบื่อครับผมก็เลยมีเพิ่มเติมเป็นน้ำมันเข้ามาเอออ่านี่ได้ให้ดูก่อนเนี่ยมันก็ยังคงแรงเหมือนเดิมครับมอนก็ยังหมดฝูงอยู่เหมือนเดิมเลยเห็นไหมถ้าเป็นพวกมอนปกติพวกนี้ครับก็คือเคลียร์โหดๆได้เหมือนเดิมแล้วก็ทีนี้ที่เพิ่มเติมก็คือน้ำมันนะครับนี่ดูนะปึ๊บอ่ะข้อดีของน้ำมันก็คือเห็นไหมมันโยนเสร็จมันไม่ต้องรอฟิวครับถ้าเราโยนโดนตัวมอนนะคือมันแตกเลยครับแล้วเราก็ยิงเพื่อเผาได้อ่ะอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็มันเอามาเล่นคู่กับพิษได้ด้วยนะครับโยนพิษไปแล้วติดไฟตอนนี้คือถ้ามีมอนติด ignite ครับมันจะ trigger ระเบิดพิษให้ด้วยก็เรียกว่าเอามาใช้แก้เบื่อแต่ถามว่าแรงไหมผมคิดว่า combo สูตรเดิมมันแรงกว่าเพราะว่าครั้งนี้เราเสียเวลาในการโยนระเบิดเพิ่มขึ้นหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับอาจจะลองดูตรงตรงนี้กันมาเจออีเวนต์ตรงนี้พอดี ปึ๊บกดกดกดอ่ะดูความเร็วในการวางป้อมปืนกดวางปั๊บป้อมปืนมาเลยเห็นไหมอ่านี่คือป้อมปืนวางเร็วขึ้นแบบใช้ได้ดีมากๆครับ เนี่ยแล้วเนี่ยเราก็เล่นเหมือนเดิมไอ้ตัวไหนมันคือมอน elite วะเนี่ย อ๋อตัวนี้ แปะ mark โยน ปุ้ง ปุ้ง อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเดินเคลียร์มอนให้ดูกันอีกพักหนึ่งเนาะ ก็สำหรับ เล่นแก๊สนะครับ ลากๆหน่อย ปึ๊บ ปาแก๊สใส่ยิงไฟโยนพิษ อ้าวกดโยนไม่ติด reload อยู่ เห็นปะครับอ่ามันมันเล่นอย่างนี้ได้แบบ ถ้าเรารีบๆเดินจริงๆนะครับเนี่ยยิงทิ้งไว้เสร็จเราไปต่อเลยปั๊บ โยนแก๊สยิงให้ติดไฟ โยนแก๊ส โยนน้ำมันยิงให้ติดไฟโยนแก๊สไปเล่นต่อ ปึ๊บยิงให้ติดไฟโยนแก๊สอ่ะก็คือจะเล่นประมาณนี้ได้ครับในการแบบรีบๆเดินเคลียร์ map เออจากที่ผมลองลองเล่นมานะก็ work ดีส่วนตรงไหนที่แบบเป็นมอน elite เยอะๆเราต้องย้ำจริงๆก็เหมือนเดิมแหละครับก็เราจะโยนแก๊สโยนไฟ อ่ะนี่ มันก็จะต้องแบบเล่นแบบจัดเต็มหน่อยอ่ามันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือสำหรับการเดินเคลียร์มอนนะสูตรนี้ก็คือเพลินๆดีมีอะไรทำเยอะขึ้น สำหรับใครที่เบื่อกับการเล่นเดิมๆที่แบบเนี่ยโยนแค่พิษโยนไฟเข้าไปแล้วยิง อืมก็เปลี่ยนเป็นโยนแก๊สผมรู้สึกว่ามันช่วยให้เราเดินได้ไวด้วยครับแล้วก็อย่างที่บอกไปผมใส่ add-on slow มาเนาะกับมอนหลังๆนะครับที่มันชาร์จเราไวๆครับแก๊สช่วยได้ประมาณหนึ่งนะมันช่วย slow มอนที่มันจะเข้าถึงตัวเราได้เยอะอยู่ครับทำให้เราพอมีจังหวะตั้งตัวก่อนนิดนึงโยนแก๊สอัดหน้ามันเข้าไปเอ้ยน้ำมันผมอาจจะพูดผิดนะเออ คือในหัวผมนี่คอยจะคิดแต่ว่าน้ำมันนะคือมันคือแก๊ส ส่วนอีระเบิดแก๊สมันเป็นพิษถูกไหมผมอาจจะมีพูดผิดบ้างนะครับต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะเออเผื่อใครนั่งฟังๆอยู่บอกเอ๊ะมันแก๊สตรงไหนเองโยนน้ำมันอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> อ่ะเนี่ย เออดูจังหวะสู้กับบอสกันปึ๊บแปะเข้าไปเนาะเหมือนเดิมสู้กับบอสก็จะเหมือนเดิมครับแปะ mark ปึ๊บ burst เหมือนเดิมเลยวิธีการ burst ของเรานะแล้วก็จะสแปม โยนพิษโยนพิษโยนไฟแล้วก็ยิงตุ้ม อ่ะ ในเรื่องของการเล่นเล่นกับบอสก็จะเล่นทรงๆเดิมๆครับ น้ำมันมันไม่ได้ใช้เท่าไหร่แล้วเพราะเราไม่ได้อัพ add-on อะไรไปขนาดนั้นเนาะในการ burst บอสก็นี่แหละสแปมพิษเยอะๆโยนไฟเข้าไปลูกหนึ่งแล้วก็ยิงเข้าไปเลย ถ้ามีจังหวะยิงดีๆนะครับ แล้วก็แปะ mark เมื่อกี้มันผมกด กดผิดมั้ง มันจะหน้าตาแบบนี้เนี่ยเนี่ยมันจะมี mark เขียวๆอยู่บนหัวมอนครับแล้วมันจะโดน cri จากเราแรง อ่ะถ้าการโจมตีนัดนั้นเราติด cri นะ ก็สามารถกดเช็คได้นะครับว่า skill แต่ละ skill ของเรานั้นโอกาสติด cri เป็นยังไงด้วยการดูตรง นี่นะกดตรง damage นะ ออกมามันจะบอกครับว่า cri rate อยู่ยังไงนี่อย่างตอนนี้ Crit hit skill นี่ของผมมันประร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าเพราะว่าด้วยไอ้เจ้า support gem ที่เราใส่มาครับ อืมก็คือถ้าสักพักหนึ่งเรายิงทีหนึ่งอ่ะนัดที่ยิงออกไปจะติด crit เสมอ อันนี้เป็นไอเดียที่ผมเอาอันนี้มาเล่น ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ ใครไปใช้อย่างอื่นใช้ flash grenade อะไรก็ได้ ผมแค่แบบเป็นคนขี้เบื่อก็เลยหาอะไรมากดๆเล่นๆไปพลางๆครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ build ช่วงกลางเกมที่มาแนะนำกันนะครับ เป็น build ที่ผมใช้เล่นจบ act มาเนาะเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวท้ายเกมจะมีอะไรเปลี่ยนไปจากนี้หรือเปล่า เหมือนตอนนี้บิวมันจะนิ่งแล้วอ่ะมันก็น่าจะเล่นอย่างนี้แหละ ที่เหลือแค่อัปเกรดของอะไรกันไปให้เราแบบแรงขึ้นอ่าเร็วขึ้นรัวขึ้นอีกนิดนึงเนาะเรื่อง speed ของการใช้ Explosive Shot ตอนนี้ก็เร็วขึ้นมากๆแล้วครับ เนี่ยใส่กระสุนยิงเร็วขึ้นเยอะแล้วนะสำหรับ Explosive Shot นะครับเห็นไหมอ่าจากการที่เราเอา Reload Speed สูงๆมาครับมันก็ดูเล่นได้คล่องตัวสะดวกสบายกันมากขึ้น ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูว่ามีสู้กับบอสทิ้งท้ายให้สักตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปลองหาให้ ก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันเนาะเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าหรือตาม live stream นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
A trap, eh? Let's do this. No mana! You need more than an overgrown weed to take me down.